กะโหกะโหว่านั่นเพิ่นว่ากะโหกะโห แม่นบ่ กะโหบ่ เออแม่นนี่ดึงแห้งแล้วเอาแล้วครับ กะโหครับผมอ่าพี่เหนือพี่เหนือครับหรือเสี้ยนเหนือเอาเอา ได้แล้วครับกะโหใหญ่ครับ ใหญ่สำไหนครับจักกิโลครับ เบือกกว่านั้นโอ้โหพี่น้องเอ้ยอยู่หน้ากล้องนี่แหละครับปลาเบือกครับพี่น้องพี่เหนือได้ครับ หันมามาบ่ได้นี่นี่ข่อยว่าแล้วสงสัยสิได้อึ้งไข่คือเจ้าว่า อ่า ดีใจน้ำเล่าครับผม อ่าอย่าหลุดนะเป็นปลามือสองนะ เออกันหลุดเป็นปลามือสองครับ อ่า สองสองตัวครับสองตัว เอาเลยครับปลาบึกสองตัวครับ อ่าเราบ่ค่อยพลาดนะครับสำหรับเสี้ยนเหนือเฮา เออขันมาบอยุพินฟาร์มเราได้โลดครับผม ค่อยว่าแล้วว่าสันว่า เอา เบือกสองตัวว่าท่าน เอาแล้วมาครับมาแล้วครับ เอาเอาดีๆแล้วว่าท่าน บ่ต้องเป็นห่วงดอกพี่น้องสำหรับเสี้ยนเหนือเฮาอ่าเพิ่นเอาปลาตัวใหญ่กว่านี้เพิ่นก็เอามาแล้วว่าท่าน อ่าตัวละร้อยโลว่าท่านพี่น้อง อ่าสำหรับตัวละเศร้าก็โลนี่สบายว่าท่านพี่น้อง อ่ายายเสียยายเสีย เอาอย่าให้เสียว่าท่านพี่น้อง เอาตัวล่างก็มีพี่น้อง สองตัวครับภาพสองภาพสอง ตายกักตายกักไปเนี่ย นั่นข่อยว่าแล้วว่าสันมันมากองอ้อยเงาะอยู่หน้ากล้องนี่ละปลาเนี่ยว่าสัน มาเอาขึ้นไปแล้วตัวหนึ่ง ฮะได้ตัวเดียววะ เอา เอาเรียบร้อยครับขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วพี่น้อง